สวัสดีค่ะ วันนี้จะ มาแนะนำเคล็ดลับ iPhone นิดนึงนะคะ คือ มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เส้นผมบังภูเขามั้ง เพราะว่าปัญหานี้ถึงจะเคยเจอนะ iPhone รุ่น นานแล้วล่ะของแฟน เขา ผู้ชายนะเขาชอบ เอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าอะค่ะ เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่ง โทรศัพท์คือชาร์จไม่เข้า เราก็เอ๊ะมันก็รุ่นเก่าด้วยเนาะอะไรประมาณเนี้ยก็ส่งไปที่ศูนย์ เขาก็เช็คสภาพก่อนที่จะรับเครื่องไปซ่อมใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว ก็คือเจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็มา ทำให้ดู ก็คือ ไอ้ตรงที่ชาร์จมันอะช่องเสียบอะค่ะ มันจะโอ้โหขี้ฝุ่นเยอะมากเลย คือเราเอาไว้ในกระเป๋าเนี่ย ไอ้พวก เศษผ้าอะไรพวกเนี้ยฝุ่นผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะติดอยู่ใน ช่องเสียบ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะ ก่อนที่เราจะ ส่งโทรศัพท์ซ่อมเนี่ย ก็เช็คตรงนี้เบื้องต้นก่อนนะคะ กรณีที่ของใคร แบบ ชาร์จไม่เข้า เอ๊ะทำยังไงก็ไม่เข้าดูสายแล้วก็แล้วดูอะแดปเตอร์ดูอะไรพวกเนี้ยดู มันไม่เสียนะ คือหมายถึงว่าไอ้อะแดปเตอร์กับสายชาร์จอะไรพวกเนี้ยไม่ขาดไม่เสียหายอะไรตรงเนี้ย เราก็ลองเช็ค ไอ้ช่องเสียบที่ตัวโทรศัพท์เราก่อนแล้วกันว่า มันมีขี้ฝุ่นมีอะไร แบบ ที่มันอุดตันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนที่เราจะไปส่งให้ช่าง คือถ้าเกิดว่าเราไปเจอช่างที่ดีเนี่ย เขาแนะนำเราอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหม แต่ <coughs> ถ้าเราไปเจอช่างที่แบบเขาไม่บอกเราอะแต่มันปัญหาแค่เนี้ย <coughs> เราทำเองก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ ไปดูว่าเราทำยังไงนะ มันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง มาดูกันนะคะ นี่คือเป็นโทรศัพท์ iPhone ใช่ไหมคะ หรือถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นก็น่าจะได้เหมือนกันนะคือที่มันเป็นช่องเสียบแบบนี้นะคะ ก็กับ คีมหนีบปลายแหลมๆนะคะ ก็ น่าจะมีกันเนาะตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราก็ลองเนี่ยก็เสียบเข้าไปเนี่ยนะคะ ควานดู คือถ้ามันมีเนี่ยมันก็จะ ออกมาเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีเนาะเช็คแล้วมันไม่มี แต่ถ้ามันมีขี้ฝุ่นเนี่ยโอ้โหมันจะอุดอยู่ในนี้เลย แล้วก็เขี่ยๆออกมาเคาะๆออกมา แค่นี้ก็เสียบสายได้แล้วนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ